สวัสดีครับผมสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แม่ฮักบักหลาน้อยพ่อฮักบักหลาน้อย FC ที่อยู่ในช่องภูผา สุผู้สุคนครับผมนพภูผาครับเว้านัวหัวม่วนพี่น้องม่วนแหน่บ่ม่วนแหน่ก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ <coughs> มื้อนี้ต้องเว้าเรื่องหนึ่งต้องเว้า <laughs> มีเรื่องหนึ่งต้องเว้าเพราะว่าเราเคย สู้มาโดนแล้วเรื่องเนี้ยนะครับเนาะ เคยสู้เคยเว้าให้กับบักหลาน้อยมานานแสนนาน เป็นจะว่าจักเดือน เรื่องหยังวะติ <coughs> พี่น้องจำได้บ่ จำได้บ่ ครั้งหนึ่งมานะชัย บักหลาน้อยของเรา ได้ไป ยืนข้างหลังได้ไปกดตัวงอฟ้อนตัวน้อยๆ อยู่ข้างหลังนะครับ อยู่อีก สเต็ปหนึ่งชั้น 3ชั้น 4นะครับแถวหลังน่ะว่าง่ายๆแถวหลัง นะครับ ภูผาก็ ออกคลิปบ่อยเรื่องเนี้ย ตอนนั้นเพราะว่าน้องแนม FC แนมบ่เห็น ผู้ใดก็แนมบ่เห็นมานะ มานะไปทางใดแนมบ่เห็นจักเทื่อนะครับ จนลุล่วงมาเว้ามาโดนแสนโดนคือกัน ครับ ขอร้อง ทาง ผู้บริหารทางคุณครู จัดบอกให้บักหลาซะมายืนด้านหน้า มายืนด้านหน้าเวทีซะ พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นก็หลายเนาะนะเอ้ย FC แม่ฮัก จ่มก็เว้า ก็อยากให้ลูกชายมายืนข้างหน้า เพราะว่าถ้ามาข้างหน้า ก็สิเด่น คนขายได้แหม คนมีราศีคนกำลังมีกระแสจั่งซี้แหมแม่นบ่ เขาก็อยากให้มายืนข้างหน้า เขาก็อยากให้มายืนข้างหน้าเนาะ เอาบ่ต้องใส่หมวกดอก พ่อๆแม่ๆเพิ่นก็อยากให้มายืนข้างหน้า ภูผาก็เว้าเว้าหลายเว้าโอ้ยจักว่าจักคลิป หลายคลิปต่อหลายคลิปเว้า ขอร้องคุณครูบาอาจารย์เพิ่นครับ จนแล้วจนรอดสุดท้าย <coughs> ก็บ่ได้เว้าถึงเรื่องนี้กันอีกเลยนะครับเนาะเพราะเราก็หยุดไปก็แล้วแต่ทาง ผู้จัดการทีมงานคณะกรรมการเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นสิจัดบล็อกจั่งใดก็แล้วแต่ blocking หม้องใดก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะครับเนาะ เราก็บ่ได้เว้ากันต่อ <coughs> จนมาซุมื้อนี้ ทุกคนก็บ่ได้เว้าถึง <laughs> ทุกคนก็บ่ได้เว้าถึงเรื่องนี้นะครับ ภูผาก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาเว้าต่อ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับเนาะ เพื่อเป็นการขอบคุณที่เอ็นดูบักหล่า ให้บักหล่ามายืนบล็อกหน้าคือเก่านะครับ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็ซ่างนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างที่ผ่านมา มันเป็นการหลายๆอย่าง หลายๆอย่างในทีมงานในทีมสาวน้อยอาจจะมีขลุกขลัก อาจจะมีนิดๆหน่อยๆอะไรเราไม่รู้นะครับเนาะ <coughs> ที่ผ่านมาก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่ทีมเดียวกัน อยู่วงเดียวกัน บ่ว่าสิเป็นท่านใดก็ช่าง เราก็ไม่สามารถที่ไปเจาะจงได้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ โดยเฉพาะที่สำคัญเลยคือครูไก่ ครูไก่นี่เพิ่นสิเป็นหัวเรือใหญ่ จัด blocking จัดหยัง นางรำให้ แดนเซอร์ให้ นักร้องนะครับ ต้องขอบคุณ ขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ได้ยินข่าวว่ามารดาหรือแม่เพิ่นน่ะบ่สบาย ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกปักรักษาเด้อ ให้หายไวหายคืน แม่ครูไก่นะครับเนาะ เฮาอาจสิบ่ได้รู้จักกันโดยการส่วนตัว แต่ว่าเฮาก็ติดตามผลงานของเพิ่นมานะครับเนาะ นั่นแหละครับ ก็ให้ภาวนาให้เพิ่นหายวันหายคืน อยู่ดีมีแฮง คนเฒ่าคนแก่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ มีเจ็บมีไข้ หลายโรคหลายราว ขนาดภูผายังโดนไปตั้ง เส้นหัวใจตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบยังโดนไปตั้งสามเส้นนะครับ อายุ 55 นี่แหละ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าภูผาเข้าโรงพยาบาลทัน ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมา บ่มีแน่นหน้าอกแล้วนะครับ บ่มีแน่นหน้าอกแล้ว สบายใจ นี่คือขั้นตอนที่ 1 สุดยอดมาก ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับกำลังใจที่ดีมาก สำหรับกำลังใจคนอยู่บ้าน ทั้งกำลังใจพ่อๆแม่ๆของ FC บักหล่าน้อย และ FC ของภูผาที่อยู่ในช่องภูผานะครับเนาะ บักหล่าน้อยได้ยืนบล็อกหน้า จริงๆยืนมาโดนแล้ว ยืนมาโดนแล้ว แต่ว่าบ่ได้ออกมาเว้าซื่อๆนะครับ บ่ได้ออกมาเว้า ออกมาคุยซื่อๆนะครับ พอได้ออกมาแล้ว พอคุยคลิปนี้ก็ต้องเป็นการขอบคุณ การให้กำลังใจกัน ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณสำหรับคุณครูผู้จัด หรือว่าผู้ใดก็ซ่างที่เกี่ยวจัดการจัดหยังทุกสิ่งทุกอย่างกับน้อง ก็ให้มีแต่ความสุข ขอบคุณจริงๆ จากใจนะครับเนาะ บ่มีเสแสร้งอิหยังทั้งนั้นพี่น้อง แม่ฮักก็ดีใจ พ่อฮักก็ดีใจ FC บักหล่าน้อยก็ดีใจ ที่เห็นบักหล่าออกมายืนด้านหน้าแล้วเด้ บ่มีผู้ใดเว้าถึงเด้เรื่องเนี้ย <coughs> ไม่มีใครพูดถึง <coughs> เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่จริงๆ มันก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็พยายามสู้ พยายามคุย บ่ได้ไปสู้รบตบมือนำไผ คุยในทางที่สร้างสรรค์นะครับเนาะ สุดท้ายน้องก็ได้มายืน ไม่ว่าจะด้วยประการอันใดอันใดก็ช่างนะครับ ตอนนี้น้องก็ยืนอยู่บล็อกหน้า พ่อแม่ FC เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็ภูมิใจทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นลูกชายเต็มๆ <laughs> นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบอกว่ามันจะแก้ไขได้ อาจจะช้าหน่อย อาจจะเร็วหน่อย ทั้งทีมงานทั้งหยังเพิ่นก็คอยดูแลอยู่นะครับเนาะ ภูผาก็บ่ได้ไปเว้าให้เพิ่นเสียหายอิหยังนะครับเนาะ คุยในทางที่พอประมาณ ว่าเฮ็ดจั่งใดสิให้น้องขึ้นมาอยู่บล็อกหน้าอิหยังประมาณนี้ มันก็จบไปแล้วแหละ จบไปแล้วนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าโอเค ก็ดีใจนำมานะ เพชรบ้านแพง ที่ผ่านอุปสรรค ผ่านมรสุมมาได้ตลอดเวลานะครับ ผ่านอุปสรรค ผ่านมรสุมได้มาตลอดเวลา บ่ว่าสิเป็นพายุน้อย พายุใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันสิเป็นบทเรียน เฮ็ดให้น้องแข็งแกร่งต่อๆ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ ภูผามาเว้าเรื่องนี้โดยตรง ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณครูผู้จัด ครูผู้คอยดูแลน้อง ให้มีความสุขตลอดไปเด้อครับเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ทีมงานสาวน้อยสุผู้สุคน ภูผาช่องเดียว ช่องเดียวที่ทำคลิปเกี่ยวกับน้องมานะตลอดไปนะครับเนาะ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ภูผาครับผม สวัสดีครับ